ไปกนเปันลไปกันเลยไปกกไปเลยไัยไปันกินเไเลยไปัยับไนเลยไปนเลยไเไปเลยเลปกนเลยไกนกน บอบอขอแก้วอยากกินบอได้ไหมบขอแก้วเอร์ท้อง่ไอมอร้านนู้นใ่ย